วันนี้วันที่สามค่ะที่มาเล่มาดูว่าเขาถมดินกันไปถึงไหนแล้วนะคะโชคดีค่ะอากาศเป็นใจนะคะเพราะว่าฝนไม่ตกสามวันแล้วค่ะมาดูมาดูรถเยอะมาก อย่างต่ำนี่ก็ผมประมาณห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยคันล่ะ
ห้าร้อยบาท
ใครมารับผมให้ห้าร้อยบาท
ประมาณกี่ร้อยได้
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยคัน
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยคันอ่ะไม่ธรรมดานะไปเดี๋ยวพาไปดู
สองร้อยเที่ยวอ่ะ
นี่คือกำลังถมกันอยู่นะคะเราใช้บริษัทที่มีความชำนาญราคาเป็นกันเองมากไม่อยากจะโปรโมทให้เขาหรอกเขาคือแบบเป็นสอเจริญจันทร์อะสอเจริญจันทร์นี่คือแบบใจดีน่ารักราคากันเอง
ใช่ป่ะชื่อเขาหรือชื่อรถ
ชื่อรถสอเจริญจันทร์
ใช่เหรอ ไปถามเขาก่อนนี้ไหม
นี่ทุกคันสอเจริญจันทร์
อ๋อแล้วถ้าเป็นอังคารอ่ะ
สอเจริญอังคาร
เลย
อ่านี่สอสุวรรณนี่ไม่ใช่แล้วคนละเจ้าแล้วคนละเจ้าคนละเจ้า
นั่นไงถึงบอกไงว่าถามถามเขาก่อนเนี่ยนะ
เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ก็คือเป็นถนนนะแต่ว่าที่ของเราอ่ะมันอยู่แค่ครึ่งกลางถนนอันนี้คือเหมือนกับว่าเราถมเพื่อที่จะให้ได้รถได้เดินทางได้รถสิบล้อนะคะจริงๆแล้วเราจะถมตรงนี้ไปถึงนู่นเลยอ่ะแต่ว่ามันติดอยู่ตรงว่า ตอนนี้เราทำข้าวอยู่หลายคนบอกว่าเอ้าก็ถมข้าวไปเลยสิเอ้าก็ถอนข้าวออกไปสิไม่ได้ค่ะชาวนาเนี่ยจะถือมากเพราะว่าข้าวเนี่ยเขาเรียกอะไรพระแม่โพธิ์ศพนะคะเป็นแม่โพธิ์ศพเนี่ยคือเขาถือมากว่าถ้าเกิดไปถมไปทับเขาไปทำให้เขาตายอย่างเงี้ยอันนี้บาปมากทำมาค้าไม่ขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยขอถมไปฝั่งนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวพอข้าวออกรวงเสร็จตัดเรียบร้อยเราค่อยถมเข้าไปนู้นเลยเกือบ เยอะเลยอ่ะพี่เขาน่ารักมากนะพี่เขาแบบว่าพยายามทำยังไงก็ได้ไม่ให้โดนข้าวคือให้โดนได้น้อยมากให้แค่เอียงไม่ต้องตายไม่ต้องเสียชีวิตนะคะแล้วก่อนที่จะเขามาทำมาถมตรงนี้เขาอ่ะก็จุดธูปบอกพระแม่โพธิ์ศพว่าลูกขอขมาลูกขอโทษจะมาถมดินตรงนี้คือลูกจะไม่ทำให้ข้าวเนี่ยเป็นอะไรเลยนะครับอะไรเงี้ยน่ารักมากเจ้าของเขาอ่ะคนที่ถมอ่ะมาดู
นี่กลายเป็นต้นอะไรรู้ไหม
อะไร
ต้นมะเอียง
ยังหมดเลยอ่ะกำลังจะโตแล้วมะม่วงเบาอดทนนะอดทนอดทนร้องไห้ด้วยร้องไห้ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องอดทนนะอดทนแป๊บเดียว
ร้องผีเดี๋ยวนะมันยางไหม
<laughs> ไอเนี่ยน้ำตาเขา
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ออกเนี่ยจะได้น้ำตาเราเนี่ย
อดทนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไปก่อนเลย อ้วนขั้นน่ะตกขันค่า กดแผลดิอ่ะ เร็วๆกดแผล
เป็นภาระสังคมยังเลย เดี๋ยวอะไรนะ
ฮะ
ไม่ใช่กองเดียว
กดแผล
รถแขนเลยเดียวก็ผลัดหน้าทั้งสองคนนะ
ไม่ใช่แล้วมันขั้นค่ะต้องใส่ขาสั้นมานี่เห็นไหม
โอ้ยลูกชาวนาเลยตัวขัน
บอมลงมา
เดี๋ยวเราเคล็ดลัง
แป๊บเดียวอยากสร้างภาพสีดีไหมล่ะ
อืมไม่จำเป็น เฮ้ยไอ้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 จิบมันมันไอ้ โดมโอ้ย
แล้ว
ที่เอาหัวเข้าเลยนะ
แล้วมือไม่จับบ้างเหรอฮะ จับไอ้ใหญ่อ้วนหลบพลาดลงตัวเดียว เหมือนขี่ช้างเลยอ่ะไม่ใช่เหมือนควายเลยขี่ควายควายจะอยู่ในตรงหน้า
ซึ่งเคยเห็นควายควิดไหม
เออเร็ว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 
เคยเห็นควายควิดไหม
ไอ้อ้วน
ควายควิด
เออ เร็วคันค่ะ
ควายควิด
ถมไปเยอะมากแล้วก็แบบเร็วมากแค่วันเดียวเลยนะคะเนี่ยเราถมเท่าสูงระดับถนนเลยใช่ไหมเนี่ยอ้วน อ้าวไปแล้วสูงมากเลยนี่คือเราจะถมให้เท่าเอวตอนแรกจะถมเท่านี้แต่ไม่มีตังค์ และแล้วเราก็ถมได้สำเร็จนะคะแต่ว่าประมาณอีกสองวันถึงจะถมหมดตรงนี้นะคะสวยมากเลยค่ะแล้วก็เขาถมแบบสูงมากมิดหัวเลย นี่ชอบมากตรงทะเลตรงนี้
โง่นะเนี่ยที่ไหนก็สอนทะเล
ลำคลอง <laughs> ลำคลองตรงนี้นะเราจะซื้อเรือลำเล็กๆแล้วเราก็จะมีแบบว่าศาลาริมน้ำอ่ะ
เดี๋ยวซื้อเรือลำนี้
ซื้อเรืออะไร
เรือรักระดา
ไม่เอาจะซื้อเรือดำน้ำแล้วเราก็จะ
เดี๋ยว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 
<laughs> เนี่ยบรรยากาศดีมากฝนเป็นใจให้เราเราได้ถมแล้วค่ะ
โอ้นี่นะครับรักลูกน้องมากเก็บผักบุ้งให้ลูกน้องกิน
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นกำที่สองเลยนะกำแรกอ่ะเขาผัดกินไปแล้วกำนี้จะต้องผัดให้เรากินแล้ว
แต่อร่อยนะ
อร่อยมากนี่
อร่อยอร่อย
คือแบบสดมากนี่มีมีตรงนี้มี
ปกติจะเห็นที่เขากินกับส้มตำใช่ไหม
ใช่ไม่แต่จะบอกก่อนว่าทำไมไม่ไปซื้อกินเอาหนูจะบอกเลยว่ามันคนละรสชาติเลยนะที่เราซื้อกินก็คือผักบุ้งที่เขาปลูกใส่ปุ๋ยแต่อันนี้เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาใช้ขี้ล้วนๆเลย <laughs> อันนี้คือธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันคนละอารมณ์ดูสิดูสิดูสิอ้วนคิดถึงแม่คิดถึงบ้านเมื่อก่อนก็กินแบบนี้
เอาแม่กินผักบุ้งอ่ะ
แม่ชอบกินผักบุ้งแม่เป็นเต่าอะไรของมึงเนี่ย
อ่าเป็นตะหาร
ถ้าหากว่าที่ถมเสร็จทำบ้านเสร็จนะมีที่นั่งชายคลองเสร็จนะจะทำแพผักบุ้งเลยแพผักตบหนึ่งอันแพผักบุ้งหนึ่งอันผักตบเอาไว้ดูดอกดอกสวยมากสีม่วง
นั่งแพไปหาแม่ที่สงขลาไหม
ทำไมอะ
มันนั่งแพไง พามพาม
อะไร
เงียบไปเถอะเงียบไปเถอะ
นี่สวยมากเห็นไหม นี่คือแม่ของเจ้าของที่มาถมดินให้หนูนะแม่จ๋าจะถามหน่อยว่ามันมีเรื่องเล่าไหมที่แบบคนที่มาถมที่แล้วก็แบบ ถมนาไปด้วยอย่างเงี้ย
มีมีมี
ยังไงรถมาแล้วแม่รถมารถมา
ก็อย่างคลอง อันนี้มันคลองสิบห้าใช่ไหม
อืม
แล้วคลองสิบหกเลยไปอีกคลองนึงเขาก็ถมที่อย่างเงี้ยเขาเอารถเข้ามาถมที่อย่างเงี้ยข้าวกำลังจะออก
มา ค่ะ ข้าวคือกำลังงอกสวยงาม
ข้าวกำลังจะท้องด้วยอ่ะยิ่งข้าวท้องยิ่งลำบากเขาก็ไปถมเลย
คือถมหมดทั้งไร่เลย
ถมหมดตรงไร่เลยพออยู่ๆไปอ่ะไม่นานหรอกแล้วก็ไอ้ที่จัดสรรของเขาที่เขาขายอะไรอย่างเงี้ยก็ขายไม่ได้
นี่
แม่ก็ถูกยึดหมดทั้งโครงการเลย
อืม
แล้วบ้านเจ้าของโครงการก็ไหม้หมดเลย
อุ้ยอันนี้เรื่องจริงเหรอแม่
ปะโถเรื่องจริง
นี่คือมันเป็นความเชื่อของพวกเรานะว่าข้าวเนี่ยมีพระแม่โพธิ์ศพเขากำลังตั้งท้องอยู่อย่างเงี้ยแล้วไม่รู้กี่สิบท้องกี่พันท้องเนี่ย
ใช่ ใช่ เออแล้วก็ไปทับ เขา
ไปทับไปถมเขาอ่ะมันไม่ดีไม่เจริญอ่ะ
เออ ผมแบบเนี้ยเราเราไม่เห็น
อืม
แต่มันยังว่าอย่าลบหลู่
ใช่เรานับถืออะนะ
อ่าใช่ไม่ใช่ว่าแหมมาถมไปเลยแม่อยากได้ตังค์โอ้ยแม่ไม่อยากได้หรอก
นี่มาถมให้เขาฟรีนะไม่ได้เอาเอาหัวเราะไม่ได้ฟรีเหรอแม่
เขามีข้อยกเว้นว่าถ้าถม
อ๋อแต่หนู
เออ
ข้าว
จะบอกนะว่าหนูอ่ะชอบลูกแม่มากเขาใจดีแล้วก็เขาพูดจาดีแล้วก็แบบเหมือนจริงใจกับลูกค้าไม่โกหกอ่ะคือพูดเรื่องจริงทุกอย่างอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ นี่จะว่าจะ
แม่จ๋าฟังหน่อยว่าบริษัทของแม่เนี่ยที่รับถมดินเนี่ยชื่อว่าอะไร
อ๋อชื่อเจริญจันทร์เลยลูกนั่นพี่ชายแม่เป็นนายกองครักษ์แม่ก็เป็นรองนายกและแม่ก็
เอ้ารองนายกนี่เราคุยกับรองนายก
เป็นลูกก็เป็น
ท่านคะหนูจะขอถามหน่อยเมื่อไหร่จะออก
เดี๋ยว
ไม่ใช่รถนั้นน่ะมันติดอยู่ตั้งนานแล้วอ่ะดูดิเมื่อไหร่จะออก
ไหน
อ๋อนี่นี่นี่ถามรถออก
อ๋อ
รถมันนานแล้วอ่ะท่านคะท่านคือรองนายกชื่อว่าอะไรคะ
ละพิพันธ์เจริญจันทร์
นี่นายกอะไรคะ
พี่ชายก็คือนายอภิชาติรักซ้อนนายกอบต
อืม
มีที่อยากถมดินแถวองครักษ์ติดต่อได้เลย
อ๋อ มาได้เลย
จริงๆแล้วเขารับถมทั่วเลยเช่น
ไปทั่วปราจีนนครยกทางสระบุรีไปหมด
เจ้านี้หนูบอกเลย หนูบอกเลยเจ้านี้คือจริงใจอันดับแรกถ้าหากว่าใครก็ตามถ้าทำงานแล้วจริงใจอ่ะลูกค้าจะเยอะมากอันนี้หนูหนู
สวยไหมเห็นไหมแม่บอกแล้ว
หนูเชื่อเลยแล้วถมสวย
ต่างกันเลยนะกับสองวันที่แล้ว
ใช่
ไม่แย่แล้ว
แม่จ๋าที่ทำอยู่เนี่ยคือทำเร็วมากอ่ะเมื่อวานมาแบบยังไม่ได้ขนาดนี้วันนี้คือแบบโอ้โหจะเสร็จแล้วอ่ะหนูอยากรู้เลยกี่วันเสร็จแม่
ฝีมือ แม่ให้สองวันก็คือเดี๋ยวก่อน
สองวันจะเสร็จแล้วแม่นี่คือแบบเก่งมากเป็นเจ้าของบริษัทแม่เคยขับแมคโครเองไหม ไม่เคย <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่สวยจะไม่ให้ผ่าน แล้วตรงไหนไม่สวยมานี่ได้เลยมานี่ได้เลยว่า ถ่ายแม่ได้เลยแม่เคลียร์ให้หมด
ยังพูดไม่จบเลยอ่ะ
อ้าว
ยังพูดไม่จบเลย ไปแล้วเราตัดคลิปแล้วยังพูดไม่จบเลยอ่ะ